สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเปิดเผยถึงกระแสข่าวกรณีป้าบัวผันหญิงวัย สี่สิบเจ็ด ปีถูกกลุ่มวัยรุ่น ห้า คน ซึ่งหนึ่งใน ห้า คนมีลูกของตำรวจสืบสวนสภ.อรัญญประเทศรุมทำร้าย จนเสียชีวิตและนำศพไปทิ้งสระน้ำข้างโรงเรียนในจังหวัดสระแก้ว ซึ่งตำรวจสามารถจับกุมตัวได้แล้ว โดยก่อนหน้านี้ตำรวจได้จับกุมลุงเปียกสามีผู้ตายแต่ในเวลาต่อมาภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นว่าลุงเปียกไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าว พลตำรวจเอกต่อศักดิ์บอกว่ายังอยู่ระหว่างการรอรายการเป็นลายลักษณ์อักษรจากผู้บัญชาการตำรวจภาคสองขึ้นมาถึงมูลเหตุ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดยืนยันว่าตั้งแต่ที่ลุงเปียกมามอบตัวกับตำรวจและรับสารภาพก็ได้พาตัวไปชี้จุดเกิดเหตุรวมทั้งเก็บพยานหลักฐานคราบเลือด ดี เอ็น เอ เพื่อส่งตรวจแต่ผลยังไม่ออก และยังมีเหตุสงสัยทางคดีจึงได้ส่งตัวไปฝากขังไว้ก่อนตามกฎหมายหลังจากนั้นได้ส่งชุดสืบสวนไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามข้อสงสัยและเมื่อได้ภาพจากกล้องวงจรปิดก็พบว่าผู้ก่อเหตุฆาตกรรมไม่ใช่ลุงเปียกจึงได้ไปทำเรื่องขอปล่อยตัวออกจากเรือนจำทันทีพร้อมยอมรับว่าในส่วนคดีนี้มีความสงสัยจึงสั่งการให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองลงไปตรวจสอบรายละเอียดในเชิงลึกทั้งหมดในทุกประเด็น และเชื่อว่าจะได้รับความกระจ่างทางคดีหากพบว่ามีตำรวจนายใดเข้าไปเกี่ยวข้องทางคดีที่ผิดกฎหมายจะดำเนินการอย่างไม่ละเว้น ส่วนประชาชนที่ไม่สบายใจกับเรื่องการทำงานของตำรวจในคดีนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์บอกว่าขอให้ตำรวจทำงานให้ครบถ้วนทุกประเด็นและตามพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จะเคลียร์ได้ทุกประเด็นในตอนนี้หากพูดไปเหมือนการแก้ตัวหากพบว่าใครทำผิดจริงก็จะดำเนินคดีไม่มีการช่วยบุคคลใดและจะเห็นได้ว่าช่วงที่เกิดเหตุตอนแรกก็ได้สั่งการย้ายตำรวจที่มีความสัมพันธ์กับผู้ต้องหาออกจากพื้นที่แล้วเพื่อป้องกันการเข้าไปแทรกแซงการทำงานของตำรวจชุดทำคดี ยืนยันว่าตำรวจได้ค้นหาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดมาก่อนสื่อมวลชนหลังจากการสอบสวนแล้วพบข้อสงสัยจึงได้ไปไล่กล้องตรวจสอบทั้งหมดแต่ยอมรับว่ายังไม่ได้ไปคุยกับเจ้าของกล้องวงจรปิดว่าตำรวจหรือสื่อมวลชนเข้าไปเจอภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนในช่วงเย็น ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองจะรายงานขึ้นมาให้ทราบถึงรายละเอียดทางคดีทั้งหมด ส่วนกรณีที่สังคมกล่าวหาถึงครอบครัวตำรวจมักจะไปก่อเหตุพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ยอมรับว่าต้นทุนทางสังคมตำรวจมักจะติดลบอยู่แล้วแต่ตำรวจทั้งประเทศมีอยู่กว่า สองแสน นายแต่เมื่อมีผู้ก่อเหตุที่เป็นลูกตำรวจหรืออดีตตำรวจก็มักจะเป็นข่าวแต่อยากให้เห็นว่าที่ผ่านมามีเยาวชนที่ก่อเหตุอาชญากรรมที่ไม่ใช่ลูกตำรวจอยู่จำนวนไม่น้อยแต่อยากให้เชื่อมั่นว่าที่ผ่านมาตำรวจก็ทำคดีตามพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และพยายามตัดวงจรให้ได้มากที่สุดเช่นเดียวกับคดีครูเจี๊ยบน้องหยอดที่พยายามทำให้เห็นวงจรอาชญากรรมของเครือข่ายนี้ให้ได้มากที่สุด พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ยังระบุว่าหลังจากนี้ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการรวบรวมสถิติทางคดีอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับเยาวชนย้อนหลังไป ห้า ปี เพื่อนำมาวิเคราะห์ถึงพฤติกรรม และจะส่งต่อให้กระทรวงยุติธรรมพิจารณาดำเนินการในการแก้กฎหมายกับเยาวชนที่กระทำผิดร้ายแรงได้บ้าง โดยให้ส่งรายงานมาให้ภายใน สามสิบเอ็ด มกราคมนี้
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ